สวัสดีครับเพื่อนๆครับ พาเพื่อนๆมาเก็บเห็ดครับ <laughs> โอ้ อะ หลังฝนตกก็มีเห็ดเกิดขึ้นมานะครับ สอบถามก็น่าจะเป็นเห็ดแทดเห็ดทานะครับ เออ ทานได้นะครับ ก็ เกิดในสวนเราครับเพื่อนๆ ก็พามาเก็บนะครับ อืมเพื่อ อ่ะ เอาไปทำอาหารนะครับ อยู่ข้างๆบ้านนี่แหละครับ บริเวณนี้ที่จะ สร้างตรงนี้ให้เป็นแหล่งอาหารในอนาคตนะครับ แต่เห็ดที่อยากให้เกิดยังไม่เกิดครับเพื่อนๆโอ้ นะครับ เอาเชื้อเห็ดละโงก มาใส่ไว้ที่ต้นยางนานะครับ เมื่อปีที่แล้วนะครับ ก็คอยมองอยู่นะครับ ว่ามี เห็ดละโงกเกิดหรือยังนะครับ ก็ยังไม่เกิดนะครับเพื่อนๆนะครับ โรยไว้ ใส่ระบบรากของเขานะครับ รอให้มันเกิด ก็คอยมองอยู่นะครับ ฝนตกมาสองสามรอบแล้วก็ยังไม่มีเห็ดขึ้นมานะครับ อดทนรออีกนิดนึงนะครับ อันนี้เป็นต้นยางนาที่ผมนำมาปลูกไว้นะครับ ต้นใหญ่นี่ก็สามปีกว่าแล้วครับ นะครับต้นเล็กนี่ก็สองปีนะครับ ปีที่แล้วก็ทำการซื้อเชื้อเห็ดจากตลาดออนไลน์นะครับ มา ขุดดินแล้วก็ใส่ปุ๋ยคอก ลดเชื้อเห็ดนะครับ เพื่อให้เชื้อเห็ดเข้าไปในระบบรากของต้นยางนานะครับ ก็จะได้เกิดเห็ดนะครับกินได้ตลอดทั้ง อายุต้นยางนาเลยนะครับ ก็รออยู่นะครับว่าเขาจะเกิดเห็ดหรือเปล่านะครับ ถ้าเชื้อเขาทำงานได้เขาก็เกิดเห็ดนะครับเพื่อนๆนะครับ อ่า ก็ฤดูฝนนี้แหละ <laughs> จะเป็นตัวชี้วัดนะครับ ถ้าไม่เกิดก็แสดงว่าเห็ดเชื้อเห็ดที่เรา ซื้อมาคงจะตายนะครับ เห็ดมันไม่ทำงานนะครับ ก็ต้องหาสปอร์ ทางที่ดีก็เอาสปอร์เห็ดแก่นะครับเอ่อมาโรยๆนะครับ ใส่ปุ๋ยคอกล่อให้รากเข้ามากินนะครับแล้วก็ ขุดดินฝังเลยนะครับเพื่อให้เกิดระบบ ให้เห็ดเข้าไปในระบบรากของเขาได้นะครับ ก็มีหลายต้นยางนาหลายต้นนะที่ปลูกไว้ครับเพื่อนๆนะครับ ในบริเวณสวนนะครับ ก็พื้นที่เกือบหกไร่นะครับ แต่ตรงโน้นก็ปลูกบ้านนะครับ ก็มีปลูกมะม่วงเกือบร้อยต้นนะครับ ก็แยกโซนๆกันไปนะครับ ไม้ผลกับไม้ป่านะครับ ตรงโน้นก็เป็น ที่นานะครับกันไว้ถัดจากที่นาไปก็ขุดสระไว้นะครับเลี้ยงปลานะครับ เพื่อสร้างแหล่งอาหาร ในพื้นที่ของเรานะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็นำมาฝากเพื่อนๆประมาณนี้ฮะฝากกดติดตามเพจบ้านสวนน้องมาร์ชพี่ไม้ด้วยนะครับสวัสดีครับ